เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 อยู่กับคุณอรพรรณ ขันทองคำและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณณัฐเดชนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วย 17:05 น.เป็นต้นไป เวลาเย็นๆแบบนี้ก็จะได้มาพูดคุยอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจกัน แน่นอนนะคะว่าช่วงนี้เรายังคงเกาะติดเรื่องของสภาพฝนฟ้าอากาศ เพราะว่าหลายๆพื้นที่น้ำท่วมยังไม่คลี่คลายนะคะ
ครับ
แม้ว่าบางจังหวัดเนี่ยระดับน้ำจะลดลง แต่สิ่งที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยานั่นเอง
ครับ
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ขอบคุณไปยังอาสากู้ภัยรวมไปถึงภาคเอกชนนะคุณณัฐเดช
ครับ
ที่ได้ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย แล้วก็บอกด้วยนะว่าหากขาดเหลือสิ่งใดให้บอกมายังรัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมให้การสนับสนุนเต็มที่ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้มาติดตามเรื่องนี้ รวมไปถึงอัปเดตสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศด้วย ยังคงต้องเกาะติดเรื่องของสภาพภูมิอากาศดีๆนะคะ เพราะว่า 20-23 กันยายนนี้หลังจากที่มีพายุซูลิกพัดเข้ามาที่ประเทศของเราเนี่ยก็จะส่งผลให้ฝนตกหนักทั่วไทยเลยค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับถ้าคุณผู้ฟังได้ติดตามพายุลูกนี้เนี่ยก็ใกล้ไทยเข้ามาเรื่อยๆแล้วจริงๆมีการพยากรณ์ก่อนหน้านี้ด้วยคุณอรพันธ์คุณผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็รอติดตามกันว่าพายุลูกนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อ ประเทศไทยเรามากน้อยแค่ไหนแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยมีการเตรียมการรับมืออย่างไรครับความเคลื่อนไหวทางด้านนิติบัญญัติวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายประเด็น
ค่ะ
ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังปิดท้ายสัปดาห์นี้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้ามาทำหน้าที่ของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่นะครับแต่ก็ไม่ใช่มือใหม่ทางการเมืองเป็นสสมาถึง4สมัยนะครับกับทางด้านของนายภราดร
ค่ะ
ปริศนานันทกุลนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการมองรัฐสภาเดี๋ยวมีรายละเอียดมาฝากกับคุณผู้ฟังกันด้วย
แล้วก็ยังพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องของร่างกฎหมายที่น่าสนใจนั่นก็คือร่างพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ที่ตอนนี้ก็เดินหน้าร่างเพื่อที่จะเข้าสู่สภาเตรียมพิจารณา และแน่นอนเป็นประจำทุกวันศุกร์กับช่วงเรื่องร้อนต้องรู้คุณณัฐเดชมาพร้อมกับมาตรการเยียวยาน้ำท่วมของธกส.และกยศ.แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอพาคุณผู้ฟังเริ่มต้นกันที่ประเด็นน้ำท่วมที่นายกรัฐมนตรีขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วยผู้ประสบภัยค่ะ
โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงทำเนียบรัฐบาลนะครับวันนี้แล้วก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมกับขอบคุณอาสากู้ภัยที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนยันนะครับว่าทุกส่วนมีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่แต่ในส่วนของภาครัฐควรจะดูแลประชาชนทั้ง3ช่วงนั่นก็คือช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ระหว่างเกิดเหตุการณ์แล้วก็หลังจากน้ำท่วมคลี่คลายไปแล้วครับขณะที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้รับปากพร้อมกับบอกว่ายินดีนำข้อมูลมาเป็นบทเรียนถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันอีกทั้งภาคเอกชนที่ยินดีสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนหากขาดสิ่งใดก็ขอให้บอกมายังรัฐบาลซึ่งรัฐบาลเองก็พร้อมให้ความช่วยเหลือพร้อมกับกำชับว่าถุงยังชีพให้บรรจุผ้าอนามัยไปด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามว่าจะลงพื้นที่อีกหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าคาดว่าจะมีการลงพื้นที่อีกแต่เบื้องต้นเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรก็ขอหารือกันก่อนภายในรัฐบาลนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นคำขอบคุณนะคะจากนายกรัฐมนตรีที่ยังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเตือนประชาชนรับมือพายุดิเปรสชันซูลิกนะคะหลังเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคอีสานก็จะส่งผลให้ทั่วไทยมีฝนตกหนักระหว่างวันนี้ไปจนถึง 23 กันยายนนี้โดยออกประกาศฉบับที่ 13 นะคะเรื่องพายุซูลิกมีรายละเอียดค่ะว่าเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้พายุดิเปรสชันซูลิกได้เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยโดยมีศูนย์กลางบริเวณอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็จะส่งผลให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะแล้วก็มีลมแรงด้วยก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนี้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักและหนักมากที่จะตกลงมาสะสมก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะใครที่อยู่ในพื้นที่ลาดเชิงเขาแล้วก็บริเวณที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่านรวมไปถึงพื้นที่ลุ่มเตรียมรับมืออพยพเข้าของกันไว้นะคะเพราะว่าเผื่อสถานการณ์น้ำไหลน้ำมันมาเนี่ยก็จะได้ไม่เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยประเทศไทยเจอพายุเจอน้ำทะลักเข้าท่วมหลายพื้นที่นะครับภาคเหนือก็ผ่านพ้นกันไปกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็มีการเข้าไปตรวจสอบบ้านเรือนความเสียหายต่างๆ
ค่ะ
ภาคอีสานก็เจอพายุซูลิกนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องติดตามข้อมูลข่าวสารติดตามการดำเนินการของภาครัฐว่าให้อพยพคนอย่างไรก็จะได้ป้องกันตัวเองได้ทันครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะและนี่ก็คือช่วงแรกช่วงหน้ามีหลากหลายประเด็นให้ติดตามค่ะทั้งกรณีกระแสวิจารณ์พลเอกประวิตรที่ขาดการประชุมสภาบ่อยรวมไปถึงการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการชาติพันธุ์ติดตามรายละเอียดกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ อย่างที่บอกไว้ช่วงนี้พามาติดตามมุมมองของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการมองรัฐสภา ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา ก็ได้กล่าวถึงเป้าหมายการทำหน้าที่ทั้งการควบคุมการประชุมสภา แล้วก็จะยึดหลักความเท่าเทียมผลักดันสภาเป็นพื้นที่ของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
โดยนายภราดร ปริศนานันทกุลรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2กล่าวในรายการมองรัฐสภาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับถึงเป้าหมายการทำหน้าที่ทั้งการควบคุมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็การดำเนินกิจการของสภาผู้แทนราษฎรหลังจากที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เมื่อวันที่13กันยายนที่ผ่านมาและเริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้วขณะนี้นะครับบอกว่าตนเองเนี่ยยึดหลักความเป็นกลางตั้งใจควบคุมการประชุมสภาให้มีความราบรื่นโดยภายหลังเข้ารับตำแหน่งได้ศึกษาข้อกฎหมายต่างๆทั้งรัฐธรรมนูญแล้วก็ระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาเพิ่มเติมทั้งนี้ยอมรับนะครับว่าจากประสบการณ์ที่ตนเองเป็นผู้แทนของประชาชนมาถึง4สมัยคุณอรพันธ์คุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
ทำให้เห็นถึงการทำหน้าที่ของประธานสภาคนต่างๆ ซึ่งจะนำเอาสิ่งที่ดีนั้นมาปรับใช้กับการทำหน้าที่อีกทั้งมองว่าบรรยากาศการเมืองช่วงนี้เนี่ยไม่ตึงเครียดเหมือนอดีตที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มองว่าการเมืองตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดหนักกว่าตอนนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในภาวะที่ผ่อนคลายก็เชื่อมั่นว่าจะทำหน้าที่ควบคุมการประชุมสภาให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยบนพื้นฐานของความเท่าเทียมแล้วก็เที่ยงธรรมครับ
นายภราดรนะคะยังกล่าวถึงภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรนอกเหนือจากการควบคุมการประชุมสภาแล้วยังได้รับมอบหมายในการพิจารณาร่างกฎหมายต่างๆด้วยนะคะที่สสเสนอเข้ามาก่อนการบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมอีกทั้งการอำนวยความสะดวกแก่สสในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการกำกับดูแลสำนักต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาสำนักกฎหมายสำนักวิชาการสำนักบริการทางการแพทย์ประจำรัฐสภาภายใต้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะโดยเฉพาะสำนักประชาสัมพันธ์แล้วก็สถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาที่มุ่งหวังให้มีการสร้างการรับรู้เข้าถึงประชาชนมากขึ้น ส่วนสำนักวิชาการซึ่งกำกับดูแลหอสมุดรัฐสภาและพิพิธภัณฑ์รัฐสภาทางนายภราดรก็บอกว่าต้องการให้เป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ของประชาชนอย่างแท้จริงสามารถอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลด้านนิติบัญญัติให้กับประชาชนโดยเปิดกว้างขณะที่พิพิธภัณฑ์ก็ต้องเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตแล้วก็ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โดยนายภราดรกล่าวทิ้งท้ายนะครับว่าก่อนที่ตนเองจะมาดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนมาโดยตลอดครับก็เรียกได้ว่าทำงาน7วันไม่มีวันหยุดพักแล้วในช่วงที่มีการประชุมสภาเนี่ยตนเองก็ได้อยู่ร่วมการประชุมจนเสร็จสิ้นจนจบการประชุม ดังนั้นเมื่อทำหน้าที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ต้องอุทิศเวลาเพื่อสภามากยิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะทำให้สภานั้นเป็นสภาของประชาชนอย่างแท้จริงครับ
นี่ก็เป็นเป้าหมายการทำงานสำคัญค่ะของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2คนใหม่นั่นก็คือนายภราดรปริศนานันทกุลค่ะมาต่อกันที่ประเด็นร้อนกรณีที่มีการยื่นหนังสือตรวจสอบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะที่ได้ขาดการประชุมสภาบ่อยเนี่ยนะคะวันนี้ทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะออกมาชี้แจงระบุนะคะว่าระเบียบการลาประชุมสสลาได้เกิน1ใน4ของวันประชุมทั้งหมดหากประธานสภาอนุญาตยืนยันด้วยนะคะว่าพลเอกประวิตรนั้นยื่นลาประชุมสภาครบตามระเบียบ
ครับ
โดยว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงระเบียบการลาประชุมสส ระบุนะคะว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดการลาต้องไม่เกิน1ใน4ของจำนวนวันประชุมในสมัยประชุมที่มีจำนวน120วันซึ่งต้องไปคำนวณว่าในสมัยประชุมนั้นมีการประชุมสภากี่ครั้งเพื่อที่จะคิดเป็นจำนวนวันที่สามารถลาได้แต่ว่าในทางปฏิบัติก็จะมีระเบียบว่าด้วยการลงชื่อมาประชุมค่ะแล้วก็รวมไปถึงระเบียบการลาประชุมซึ่งสสสามารถยื่นลาการประชุมได้ทั้งล่วงหน้าก่อนการประชุมแล้วก็ยังสามารถยื่นย้อนหลังการประชุมได้ภายใน7วันด้วย
โดยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็กล่าวนะครับว่าเรื่องการอนุญาตการลาของสส ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งอยู่ในสมัยประชุมนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรมอบหมายให้กับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ในขณะนั้นเป็นผู้อนุญาตการลาการประชุมของสส แม้ระเบียบการลาประชุมกำหนดสสต้องลาไม่เกิน1ใน4ของวันประชุมสภาทั้งหมดแต่หากสสได้รับอนุญาตจากประธานสภาก็ถือว่าได้รับการยกเว้นให้ไม่ขาดการประชุมแม้จำนวนวันลาจะเกิน1ใน4ของวันประชุมทั้งหมดในสมัยประชุมก็ตามแต่หากสสลาประชุมเกินจำนวนดังกล่าวโดยที่ประธานสภาไม่อนุญาตถือว่าขาดการประชุมซึ่งก็จะมีผลต่อสมาชิกภาพของสสครับ
ส่วนกรณีที่มีผู้ยื่นสอบจริยธรรมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะคะที่ไม่ได้เข้าร่วมการประชุมสภาโดยเฉพาะในวันที่มีการพิจารณาวาระสำคัญนั้นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะชี้แจงว่ากรณีนี้นะคะก็เป็นส่วนที่คณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้พิจารณาซึ่งหากประชาชนต้องการตรวจวันลาของสสท่านใดก็สามารถยื่นเอกสารขอข้อมูลได้ที่กลุ่มงานข้อมูลข่าวสารของทางราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ค่ะ
ต่อมามาดูประเด็นการทำงานของกรรมาธิการกันบ้างครับกับกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์สภาผู้แทนราษฎรก็วาง6กลไกนะครับในการคุ้มครองสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์โดยนางสาวปิยรัตน์ ติยไพรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พศ สภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงผลการพิจารณาร่างกฎหมายซึ่งกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วบอกว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นการยกร่างขึ้นใหม่ทั้งฉบับเป็นครั้งแรกโดยมีเจตนารมณ์ให้เป็นกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิทางวัฒนธรรมเนื่องจากกลุ่มชาติพันธุ์มีอัตลักษณ์และการสั่งสมทางวัฒนธรรมภาษาวิถีชีวิตภูมิปัญญาเพื่อคุ้มครองสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์ให้สามารถดำรงชีวิตของตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามหลักสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนการขับเคลื่อนร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นวาระที่สำคัญของประเทศที่ทุกภาคส่วนนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่จะก้าวเข้าสู่สังคมพหุวัฒนธรรมที่โอบรับคนทุกกลุ่มวัฒนธรรมเอาไว้อย่างเสมอภาคครับ
สำหรับในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติของคณะกรรมาธิการนะคะก็ได้นำเนื้อหาจากร่างพระราชบัญญัติฉบับต่างๆที่สภาผู้แทนราษฎรรับหลักการมาบัญญัติรวมไว้ในร่างของฉบับคณะรัฐมนตรีเสนอนะคะซึ่งก็ใช้เป็นหลักในการพิจารณาพร้อมทั้งได้มีการรับฟังความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายจนตกผลึกเป็น6ประเด็นสำคัญที่ถือเป็นสาระสำคัญของร่างดังกล่าวนี้สาระสำคัญนั้น 6 ประเด็นมีอะไรบ้างไปติดตามบางช่วงบางตอนกับนางสาวปิยรัตน์ ติยไทยรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พศกันค่ะ
โดยกรรมาธิการเราได้นำร่างในทุกๆฉบับนะคะมาคั้นจนสะเด็ดน้ำโดยมีสาระสำคัญทั้งหมด6ประเด็น6ส่วนดังนี้นะคะในส่วนแรกค่ะส่วนที่1หลักพื้นฐานแห่งสิทธิและการคุ้มครองสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์มีบทบัญญัติรับรองให้กลุ่มชาติพันธุ์มีสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นนะคะสิทธิการได้รับการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยต้องไม่เหยียดหยามสร้างความเกลียดชังหรือเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะสิทธิทางวัฒนธรรมสิทธิในการจัดการศึกษาด้วยภาษาของตัวเอง สิทธิในที่ดินทำกินและการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิทธิในการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและสวัสดิการสังคมที่มีคุณภาพ อันนี้เรายกตัวอย่างเบื้องต้นในสิทธิที่เราได้พูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการค่ะ ส่วนที่2ค่ะกลไกการคุ้มครองสิทธิและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์เราจะมีอยู่2ระดับค่ะเป็นกลไกระดับนโยบายโดยที่เรากำหนดให้มีคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายเป็นประธานในส่วนกลไกระดับปฏิบัติการค่ะกำหนดให้มีคณะกรรมการมีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการค่ะเฉพาะเรื่องที่มีปัญหาหรือมีประเด็นเกิดขึ้นมา ส่วนที่3ค่ะการจัดตั้งสภากลุ่มชาติพันธุ์แห่งประเทศไทยเพื่อให้เป็นกลไกการมีส่วนร่วมของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะจะเป็นศูนย์ประสานงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างความเข้าใจในระดับนโยบายแล้วก็ในระดับการขับเคลื่อนส่วนที่4ค่ะการจัดทำฐานข้อมูลวิถีชีวิตและประวัติศาสตร์กลุ่มชาติพันธุ์ค่ะกำหนดให้มีการจัดทำฐานข้อมูลกลางของประเทศเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานประกอบการกำหนดนโยบายค่ะส่วนที่5ค่ะการจัดตั้งเขตพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะโดยการกำหนดพื้นที่นี้ค่ะจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อมีข้อตกลงร่วมกันระหว่างชุมชนและหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ซึ่งจะไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่แต่อย่างใด ส่วนที่6ค่ะบทกำหนดโทษค่ะเรากำหนดไว้เพื่อคุ้มครองพี่น้องชาติพันธุ์ของพวกเราไม่ให้โดนเหยียดหยามสร้างความเกลียดชังหรือเลือกปฏิบัติค่ะทางนี้ค่ะในการยกร่างพระราชบัญญัตินี้คณะกรรมาธิการวิสามัญมีเป้าหมายสำคัญในการเปลี่ยนพื้นที่ความเห็นต่างให้เป็นพื้นที่สร้างความสัมพันธ์สานพลังสังคมพหุวัฒนธรรมตามหลักสากลเป็นสำคัญ
และสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้กับช่วงเรื่องร้อนต้องรู้คุณณัฐเดชพาไปติดตามมาตรการเยียวยาน้ำท่วมของธกส.และกยศ.มีอะไรบ้างติดตามช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่เรื่องร้อนต้องรู้กับผมณัฐเดช เอียดปุ่มเจอกันทุกวันศุกร์ครับพบกันวันนี้วันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 เรื่องร้อนที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ มีเรื่องของมาตรการนะครับการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยจากสถาบันการเงินนะครับโดยเฉพาะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นำมาฝากกับคุณผู้ฟังกันรวมไปถึงลูกค้ากยศ.กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาด้วยซึ่งก็มีมาตรการนะครับที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่อย่างที่คุณผู้ฟังทุกท่านก็ทราบข่าวกันดีนะครับซึ่งช่วงนี้เองก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟู บ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งเรื่องร้อนต้องรู้วันนี้นำเอาข้อมูลเหล่านี้มาฝากกับคุณผู้ฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่จะไปปรับลดการผ่อนชำระหรือว่าสามารถดำเนินการเกี่ยวกับภาระหนี้สินที่มีอยู่ได้อย่างถูกต้องนะครับ มาเริ่มกันที่ทางด้านของกยศ.กันก่อนที่มีการผ่อนผันชำระหนี้ผู้กู้ยืมที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือโดยไม่เสียเบี้ยปรับนะครับรวมระยะเวลาไม่เกิน2ปีซึ่งเรื่องนี้ทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ได้ผ่อนผันการชำระหนี้ช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายและพื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดด้วยกันโดยสามารถขอผ่อนผันชำระหนี้ได้ไม่เกิน2คราว คราวละไม่เกิน1ปีรวมระยะเวลาแล้วไม่เกิน2ปีนะครับโดยช่วงเวลาที่ได้รับการผ่อนผันผู้กู้ยืมไม่ต้องชำระหนี้เงินต้นดอกเบี้ยและจะยกเว้นเบี้ยปรับหรือค่าธรรมเนียมกรณีผิดนัดชำระหนี้ที่เกิดขึ้นในระหว่างเวลาที่ได้รับการผ่อนผันซึ่งผู้กู้ยืมที่ประสงค์ขอผ่อนผันการชำระหนี้ต้องไม่มียอดค้างชำระครับโดยผู้กู้ยืมสามารถดูรายละเอียดและคุณสมบัติตามประกาศเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่ทางกยศ.กำหนดได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.studentloan.or.th หรือสอบถามไปที่ไลน์บัญชีทางการของกยศ.ได้เลยครับ ต่อมามาดูทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.กันบ้างครับคุณผู้ฟังก็มีการเลื่อนชำระหนี้1ปีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ โดยลูกค้าเกษตรกรธกส.ที่ได้รับความเดือดร้อนและผลผลิตได้รับความเสียหายจนส่งผลกระทบทำให้ขาดรายได้แล้วก็ยังมีภาระหนี้สินกับทางธกส.เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าทางธกส.เองพร้อมที่จะเลื่อนเวลาชำระหนี้ออกไปสูงสุดไม่เกิน1ปีโดยไม่คิดดอกเบี้ยปรับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งทางลูกค้าเองก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่สาขาในพื้นที่ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 สิ้นปีนี้เลยครับนอกจากนี้แล้วพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตประสบภัยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังมีมาตรการในการฟื้นฟูแล้วก็เสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกรด้วยผ่าน 2 โครงการด้วยกันคุณผู้ฟังครับโครงการแรกก็คือโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปี 2567/68 เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกรเรื่องของค่าใช้จ่ายทั่วไปอย่างเช่นค่าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นโดยมีอัตราดอกเบี้ย 0.96 ใน 6 เดือนแรกส่วนเดือนที่ 7 ก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยตาม MAR ซึ่งปัจจุบันเนี่ย MRR ก็เท่ากับร้อยละ 0.975 โดยมีวงเงินนะครับรายละไม่เกิน 50,000 บาท ส่วนโครงการที่ 2 ก็คือโครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเป็นค่าลงทุนในการที่จะซ่อมแซมบ้านเรือน หรือว่าทรัพย์สิน ตลอดจนค่าซ่อมเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ก็ยังเป็นค่าใช้จ่ายในการที่จะทำการเกษตรรอบใหม่ มีวงเงินเนี่ยไม่เกิน 500,000 บาทครับ ซึ่งคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 025550555 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ หรือว่าจะไปติดต่อที่ธนาคารธกส.ใกล้บ้านได้เลยนะครับ นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือจาก 2 สถาบันด้วยกันนะครับ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ.และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ที่นำมาฝากคุณผู้ฟัง ในเรื่องร้อนต้องรู้วันนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกัน ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ วันนี้คุณณัฐเดช เอียดปุ่ม ดิฉันอรพรรณ ขันทองคำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ